สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ กันด้วยนะครับไมโครโฟนนะครับ ติดกับมือถือและกล้องนะครับ เป็นสองตัวนี้ อ่า ไมค์เนี่ยที่เปรียบเทียบนะครับ เพราะว่ามันหน้าตาคล้ายกันมากเลย ขนาดก็ไล่เลี่ยกันนะครับ แทบจะเป๊ะเลยก็ว่าได้ เป็นของ nubwo vader กับ Rode videomicro นะครับ ก็ตัวเนี้ยมันจะต่อกับกล้องเท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะได้ทั้งกล้องและมือถือนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมจะนำการเปรียบเทียบกับการต่อสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งจะเอาสายของเนี่ยมาเสียบกับอันนี้แล้วก็ทดสอบให้ดูกันด้วยนะครับ ว่าต่อสมาร์ทโฟน สองรุ่นนี้จะต่างกันยังไงนะครับ ส่วนเสียงที่เพื่อนๆได้ยินตอนนี้คือเป็นเสียงจาก iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ ก็คือเป็นตัวไมค์ของตัวเครื่องเลยนะครับผม แต่วันนี้เรามาเปรียบเทียบสองตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าเสียงจะต่างจากไม่เสียบยังไงก็ฟังเอานะครับ อันนี้คือเสียงจากตัวเครื่อง สิบเอ็ด Pro นะครับ อันนี้ เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แกะเจ้าตัวไมค์นะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ตัวนี้ Rode นะครับ ไมโครวิดีโอ ตัวนี้ nubwo vader สังเกตนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่น้ำหนักฝั่ง Rode จะน้ำหนักดีกว่านะครับผม ส่วนเพื่อนๆอยากดูว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไร เดี๋ยวไปดูคลิป อ่า รีวิวไมโครโฟน Rode นะครับ แล้วก็ของ vader นะครับ แยกเอา อันนี้ผมมาเปรียบเทียบอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของ nubwo กันก่อนนะครับ อ่านะครับ ทดสอบทดสอบเสียงที่เพื่อนๆได้ยินตอนนี้นะครับ เป็นเสียงจาก อ่า nubwo vader นะครับ ไมโครโฟน ตัวนี้ ลองฟังดูนะครับว่าเสียงประมาณไหนนะครับ ใส่ขนแมวทั้งคู่นะครับ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสียงที่ผมพูดเป็นเสียงที่ผมพูดปกตินะครับ ไม่ได้ตะโกน หรือ พูดเสียงดังอะไรนะครับ พูดปกติมีหนักเบาตามกาล เวลาที่พูดนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะลองฟังเสียงดีดนิ้วนะครับ ห่างจากไมค์ประมาณฟุตกว่าๆนะครับ อ่าเป็นไงกันบ้างนะครับ เราจะลอง ร้องเพลงสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเผื่อเพื่อนๆเอาไป ติดกับมือถือแล้วก็อัดคลิป cover มันจะโอเคไหมนะครับ แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มี ฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Nubwo Vader นะครับ อันนี้เป็น ไมโครโฟนจากทาง Rode นะครับ ตัวนี้ Micro Video videomicro นะครับ จริงๆมันใส่กับกล้องนะครับผม แต่ว่าผมเอาสายของ Nubwo มาต่อกับมือถือด้วยนะครับ ก็ทดสอบกันในตัวนะครับ เพราะว่าผมไม่มีกล้องเนาะ มีแต่มือถือก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ โอเค เพื่อนๆลองฟังเสียงดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ นั่งห่าง ประมาณฟุตกว่าเหมือนกันนะครับ ตำแหน่งเดิมเป๊ะแค่เปลี่ยนหัวไมค์ออกนะครับ ทดสอบเช็คเช็คสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี ตอนนี้ทดสอบเสียงของไมโครโฟน Rode Rode อ่าเรียกได้ทั้งสองอย่างนะครับ Rode videomicro นะครับผม เดี๋ยวจะจะร้องเพลงให้ฟังสักนิดหนึ่งแล้วกัน แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มี ฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว Rode นะครับ อ่านะครับ ก็ได้ทดสอบไปแล้วนะครับ ทั้ง Rode แล้วก็ Nubwo ทั้งสองตัวตอนนี้ เสียงที่ไม่ได้ยินเป็นเสียงจากตัวไมโครโฟน เครื่องโทรศัพท์เลยนะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro ก็ หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับว่าตัวไหนเสียงเป็นยังไงนะครับ เผื่อใครชอบตัวนั้นตัวนี้ ส่วนราคาทั้งสองตัวนี้นะครับต่างกันประมาณ พันกว่าบาทเนาะตัวหนึ่งห้าร้อยกว่าบาท ตัวหนึ่ง ประมาณ สองพัน นะครับ ก็ลองเทียบคุณภาพเสียงดูนะครับว่าจะได้ผลประมาณไหน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเพียงเท่านี้ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ